หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหรือเปล่า เจนนี่ถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มฮ่องกง ดูเหมือนว่าหัวใจของนางเอกสาวชื่อดังเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกำลังจะกลับมาสดใสอีกครั้ง เมื่อล่าสุดถูกจับตามองอย่างหนักถึงเรื่องราวความรัก ล่าสุดเพจดังออกมาเผยข้อมูลเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ของเจนนี่ โดยด้านเพจอรรถรสได้เผยข้อมูลว่า เอาจริงๆนะสนามอารมณ์ที่สุดของวงการบันเทิงตอนนี้ก็คือเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ ล่าสุดกับประเด็นที่มีคนจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่ จนชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์แรงๆ สงสารลูกบวชเพื่อ โดยก่อนหน้านั้นในวันเกิดของเจนนี่เธอโพสต์ด้วยข้อความภาษาอังกฤษแนบว่า Thank you for everything I love you หลายคนมองว่าเป็นการส่งสารถึงใครบางคนหรือเปล่า พอมาวันที่ สิบสี่ กันยายนเจนนี่ลงคลิปฉลองวันเกิดอีกครั้ง พร้อมเลือกเพลง Someone Like You ที่เนื้อหาสื่อถึงความรักใหม่จนแฟนๆสงสัยว่ากำลัง in love อยู่หรือเปล่า ล่าสุดสื่อรายงานจับตารักครั้งใหม่ของเจนนี่กับหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน เอ็ดวินช่วง โปรไฟล์หรูหล่อรวยเก่ง ซึ่งนอกจากโพสต์หวานๆแล้วยังมีคนตาดีสังเกตว่า ภาพที่ฝ่ายชายลงกับภาพที่เจนนี่ลง รวมถึงไลฟ์สไตล์ของพวกเขามีความใกล้เคียงกัน ฝึกซ้อมยิงปืนที่สนามเดียวกัน มีภาพเป็นดีเจรวมถึงสนสถานที่ที่ไปเที่ยวคล้ายกันมาก พอมีกระแสข่าวความเห็นในโซเชียลบางส่วนกับคอมเมนต์ว่าสงสารลูกหรือพาดพิงถึงการตัดสินใจบวชของเจนนี่ที่ผ่านมา ในประเด็นความสัมพันธ์นี้ รอทางคุณเจนนี่ออกมาให้สัมก่อนนะคะ ขณะเดียวกันทางด้านเพจอรรถรสก็ลงทิ้งท้ายประโยคบอกว่า ได้ๆรถงงมากตอนเจนนี่บวชโดนด่าว่าทิ้งลูก พอเจนนี่ลาสิกขาโดนด่าว่าบวชแค่ สิบห้า วัน พอมีข่าวจับตารักครั้งใหม่ก็โดนแขวะว่าสงสารลูกบวชเพื่อ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของทางด้านเพจดังเพจอรรถรสนั้นท่ามกลางแฟนๆถล่มกดไลค์แห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากเพจอรรถรสด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เพื่อความชัดเจนที่แน่ชัดกับข่าวลือรักครั้งใหม่ของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั้น รอฟังเจ้าตัวออกมาสัมภาษณ์ชัดๆดีกว่าค่ะ